สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันในช่องเซียนน้อยคนอีสานคือเก่าคือเดิมครับเนาะ เข้าป่าหาเห็ดครับมื้อนี้ นี่ครับ ก็เก็บได้แน่แล้วครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ เห็ดถ่านครับ เห็ดถ่านขาว ครับ มีดก็ลืมเอามาพี่น้อง เฮ้ เฮ้ นี่ครับ สั่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง มือหนึ่งถือ มือหนึ่งเก็บ พี่ครับ เพิ่งนกเขาครับ เฒ่าละ ถิ่มไว้เป็นเชื้อ ครับ ครับ เห็ดขาวดินครับ ข้าวแป้ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันในช่องเซียนน้อยคนอีสานคือเก่าคือเดิมครับเนาะ เข้าป่าหาเห็ดครับมื้อนี้ นี่ครับ ก็เก็บได้แน่แล้วครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ เห็ดถ่านครับ เห็ดถ่านขาว ครับ มีดก็ลืมเอามาพี่น้อง เฮ้ เฮ้ นี่ครับ สั่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง มือหนึ่งถือ มือหนึ่งเก็บ พี่ครับ เพิ่งนกเขาครับ เฒ่าละ ถิ่มไว้เป็นเชื้อ ครับ ครับ จุ่มเห็ดไข่ครับ เห็ดขาวดินครับ เห็ดขาวดินดอกนึงครับ เห็ดกอแดง เห็ดกอแดง เห็ดกอแดง
เพราะมันไม่ขม
<laughs> กอแดงสองดอก เห็ดถ่านขาวครับ เห็ดเผิ้งขจรครับ ดอกน้อยๆ ครับ อีกสองดอก เห็ดกอแดงครับ ดอกงามๆ เลย นี่ เก็บครับ เห็ดถ่านขาวครับ เห็ดเผิ้งดังแห พี่ครับ ดอกหนึ่งข้างหลัง ด้านหลัง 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 ชมบรรยากาศในป่า ครับพ่อ เห็ดเผิ้งขม ก็มาเจอเห็ดเผิ้งขมนะ
โคนฉันอะ สวยไหม
เผิ้งขจร
สวยไหม สวยไหม
สุดยอด แก่หมดแล้ว
ไหมอะ
เห็ดผึ้งดักแห
นี่แหละ
เห็ดใครเนี่ย เห็ดใครดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งอะไรอีก ผึ้งขจร ไป เห็ดขาวดิน เก็บอีกแล้ว เก็บได้ผู้เดียว เดินป่า ไป หมุนเบิดป่าใหม่เขา ไป ย่างป่า เบิ่งโพนกันครับ มีบ่เนาะ เห็ดปวกโพนนี่บาดนี่ นะครับ นี่ครับ ได้เห็ด ได้ส่ำนี้แหละครับ เห็ดแดง โอ้ย สองดอกของตัวนี้ เห็ดแดง ถ้านั้นเก็บไข่เห็ดละโงกแล้ว ละโงกอะไรอะ เหลือง สุดยอดไปเลย สองไข่ ไปต่อ มุดลงไป เอาหมุนลงไป หมุนลงไป มุดลงไป หมุนลงไป
ดอกใหญ่ๆ แล้วทำท่าเก็บเอา
เก็บเอาเลยดอกนั้น พูนดอกหนึ่งน่ะแม่นหยังน่ะ นั่นขาวๆ น่ะ
แมงกินหมด
แมงกินเบิดแล้ว ไปเก็บมา ไปไหนเก็บเห็ด <laughs> ให้เก็บก็ให้เก็บแต่ดอกข้างๆ เลย เห็ดถ่าน ห่วย ข้อยว่ามันบ่แม่น ข้อยก็เตะถิ่มเท่านั้นแหละนี่ ไหนอยู่ตรงไหน ไหนล่ะ โอ้นี่ไงเขาหงายท้องไว้ให้สันอยู่เนี่ย เก็บ ไป พวกหมูเห็ดทานแล้วเก็บเห็ดทานบ่เนี่ย ไหนล่ะ โอ้พี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่ หาจุดตาเหลียก มันจะไปไหนได้ เดี๋ยวไปนู่นก่อนไปนู่นเจออะไรก็ไม่รู้ เขาพ่อเห็นยังวะ โอ้ย ของแท้บัดนี้ ปูนเอานำมาเลย เห็ดใคร เห็ดเฮ้ามาพูละดอกปันกัน
ของสันไม่ใช่ของคุณนะ
จำคุ้นเลยบัดนี้โอ้ยปัดพ่อเห็ดไข่ปัดพ่อเห็ดไข่ไต นั่นดอกหนึ่ง เอ้ยพี่เห็ดขาวดินดอกหนึ่ง นี่เห็ดขาวดินเก็บเห็ดขาวก็ได้วะ มันคืออะไร โอ้ยจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด ตุ่มเห็ดไข่ ไป หาต่อไป ไปย่างไปหมองเห็ดทาน ฉันไปเก็บเห็ดทานก่อนนะจ๊ะ ไปเก็บเห็ดทานดีกว่าหมูเฮา เขาเก็บเห็ดไข่ไป มานผู้เดียวอยู่นั่นแหละ อิหยัง อะไร เดี๋ยวเดินไปจ้า พวกเห็ดทานอีกแล้วแต่คอยเก็บเห็ดทานมานี่ ไม่เป็นไร เอาไปต้มจิ้มน้ำพริก เออนี่ โอ้ยใบไม้กระบ้างพี่ดอกไงมัน ห้องนี่สามดอก ใส่กระตา ใส่กระตา ก็ว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดข่อยก็สิเก็บเห็ดทานเต็มตาพี่ละเนาะ เก็บเห็ดทานเช่นเดิม เอาอย่าสองดอกเอ้ย
กำลังออกงาม
ยังงามอยู่ ทับติงเห็ดข่อยมุนเบิดล่ะ เดี๋ยวมาทางพี่ก่อน เอาไปทีละบอนนี่ สุดยอดมาก เฮ้ย
สวย
กำลังสวยเลย กำลังสวยเลยกำลังสวยเลยเนี่ย
มีตาบ่
โอ้ยเอาเบิดแหละถุงพลาสติกก็เต็มกระเป๋าอยู่จ้า
แนว
เออ สุดยอดเลยครับ เขาพากันเก็บเห็ดไข่ข่อยเก็บเห็ดทาน ดูเก็บละบัดนี้ มา ไหน อยู่ข้างใน อยู่ข้างในบัดนี้ พี่ แม่นเห็ดตัวนี้ แม่นหยังเนี่ย เรียกฉันด้วยนะ เจออยู่หมู่ใดอีกก็เรียกนะ <laughs> พี่ เข้ามาข้างใน เข้ามาข้างใน ไอ้ย่า สุดยอด นี่ครับ พี่ นี่ เอ้ย เห็ดถ่านข่อยขายได้คือกัน นี่ อีกดอกหนึ่งนะ นี่อีกดอกหนึ่ง พูนข้างหน้าเลือดไปเต็มๆ เลยบัดนี้ มึงอย่าจื้อบัดนี้ มา เดินลงมา เดินลงมา เนี่ย เข้าสู่ดงเห็ดถ่าน โอ้ย จะไปเก็บเอาเห็ดไข่เจ้านะ ข้อยสิเก็บเห็ดถ่าน พี่ พี่ พี่น้อง พี่ เนี่ย กับหลังหัน อึ๊บ เอ้ย เอ้ย สุดยอดเลยเห็ดถ่าน เอ้ย แม่ใหญ่ขวัญมักปานหยังเลยนี่ อื้อหือ สุดยอดมาก พี่ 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 เห็ดถ่าน บ่ต้องตัดช็อตดอก เก็บไปเลย ยาวๆ กันไปเลยสิครับ นี่ เนี่ย อีกหนึ่งดอก เอ้ย แนมเบิ่งอีกก่อนครับ หายเบิดแล้ว เนี่ย เต็มกะต่าหมูกุก หาต่อครับ ถ่านครับ ปาด นี่ สองดอก ใส่กะต่าเลยครับ ส่องสวยกันพี่น้อง ส่องไป เปิดยังพี่น้อง เบิ่งอีกครับ ยังมาอีกครับ ไปทางพี้ก่อนครับ ไปทางพี้ก่อนครับ ยังเหลือบ่เนาะครับทางนี้ เบิ่งครับ หาอีกแป๊บหนึ่ง เห็ดถ่านอีกแล้ว เอ้ย นี่ สองดอก ใส่ตา เห็ดถ่านน้อย ใส่ลงไป เต็มตาคือเห็ดไม่ยังอะ หลังอองนั่นแหละ ไป เก็บอีกละเห็ดข้าวดิน โพนใหญ่อยู่นู่นจ้า เดินทางหาเห็ดต่อไป
มันบ่หลงกันหูเมื่อ ถามวนสามรอบอยู่
พาข่อยวน10 รอบจะข่อยหลงป่าเนาะ
หลงกันหูเมื่อ
มึนตึบแล้ววะ
เห็นไหม คลิปหลงป่าครับบัดนี้ เดินวนไปวนมาครับ ทางออกไม่ได้เลยครับ เนี่ยผมบอกมันมาได้หนีมันก็บอกเก็บเอาไว้ให้ป้าเก็บอีกคือเก่า
เนี่ย อีกแล้ว ไปต่อครับ เห็ดกอแดง พันให้เก็บพันให้เก็บจังสี่เนาะสู เอา เดี๋ยวใบไม้ปกก่อนค่ะนะ แบ่งสัดส่วนก่อน เนี่ย
คือพระทายตลอดเอา
เก็บเห็ด เก็บต่อเห็ดนั่นแหละ เต็มแล้ว เต็มแล้วเต็มแล้ว นั่น มูกกุก <laughs> ไป นี่
เก็บตรงนี้แหละแล้วไม่เห็นมันสิ
เห็นนั่นแหละหนึ่งดอกดอกน้อยๆ เห็ดผึ้งโกมเอ้ยดอกยังหน่อยอยู่ นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย
เก็บประจำไง
เนี่ยเนี่ย น้อยก็เอาน้อยๆนี่แหละเอ้า
นี่ตาไฟแฉก
มีคนเหยียบเห็ดหน้าแร่นะฮะ
จะเตะตี
เบิงเบิง มีอีกบ่
เตะตุ้มเลย
นี่คือตาเห็ด เห็นไหมครับ
ไปหามันใช่ไหม
เห็ดถ่านหน่อยอีกหนึ่งดอก เห็ดนางวัว หนึ่งดอก เห็ดขาวดิน เห็ดหน้าแหล่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ เห็ดเผิ่งดังแห
ตื่นกับบ่ฟังกัน
ไป หาอีกทีล่ะ
ก็วนหาตัว
บ่มีการปิดช็อตแล้วนี่ เก็บเห็ดพึ่งดังแห
ดอกดำก็มีไปเห็น
มันตีจังว่า แนมหาซอยกันพี่น้องเอ้ย หากระบอกพ่อเห็ด เห็ดหาย คุณ
ดังแหค่ะดังแห
ดังแห นี่ก็ดังแหน้อย <laughs> พี่อีกหนึ่งดอกค่ะ ยังน้อยๆเลยเนี่ยดูมันสิ
ไม่เห็นหรอก
น่ะมันยังจิ๋วอยู่เลยเนี่ย
สีดำๆนะอย่างนั้น พยางหายจะเลยเลย
มุดขี้ดินหานะพี่น้องเอ๋ย เนี่ยใส่ตาสิคะ เก็บแล้ว เก็บเลยครับ
ที่หน่อยโห
แหมเบิ่งตีละดอกไงปันใดเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่แม่นี่นี่ดอกเห็ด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  นี่ค่ะดอกเห็ดค่ะ สวยๆเลยดอกยังจิ๋วอยู่เลย สองตาจักสิเอาจังได นี่พี่น้องดอกนาง สุดยอดอะไร มันคือเห็ด พึ่งเข้า นุ่นจาดอกน้อยมัน โอ้ยสุดยอดแห้งตุปูติปิกเบิง เก็บเลยจ้าเห็ดพึ่งเข้าคือเก่าอย่าปากอย่าปาก อย่าปากอย่าปากเก็บเอาทีละนั่น มันนอนของมองอยู่นะ เก็บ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 นี่สุดยอดไปเลยดอกงามๆ เก็บอีกแล้วเห็ดพึ่งดังแห
กำลังสวย
กำลังสวยเลย
ขาวจะฟอนนี่
นี่ค่ะอีกหนึ่งดอกค่ะ พึ่งดังแห
อันบ่หาด้วยแต่ไม่อยากก็เก็บ
<laughs> ดอกหนึ่ง พึ่งกระจร <laughs> สุดยอดมาก เห็ดมาอย่างอีก ใครเห็นละโงกว่าจัน ออกถึงพวกพึ่งดังแหอีกแล้วครับ สองดอก คุณป้า เก็บเห็ดพึ่งเข้า เก็บเอ้ยสุดยอด ครับสรุปผลครับพี่น้อง มื้อนี้ เขาป้าใหญ่มันๆอยู่ครับเห็ดนาแหละ เห็ดไข่เห็ดพึ่งลังแหเห็ดทานเนาะพี่น้องข้างล่างกับเห็ดทาน ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับพี่น้องคลิปหน้ามาพบมาพอกันไหมครับ สวัสดีครับ